โรมโวยน็อตกองสลากจะตั้งพรรคการเมืองก็ตั้งไปแต่อย่ามาเลียนแบบโลโก้ก้าวไกล ในวันที่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจสนธิกำลัง จากหลายหน่วยงานบุกเข้าค้นบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเจ้าของแพลตฟอร์มจำหน่ายฉลากกินแบ่งกองสลากพลัสที่มี น็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เป็น CEO เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา วันนั้นน็อตได้กล่าวผ่านไลฟ์สดเพจ Facebook กองสลากพลัสถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่บุกตรวจค้นสำนักงานว่าไม่ได้มีความกังวลใดๆเพราะไม่ได้ทำผิด แล้ว ก็เลยถือโอกาสพูดถึงการตั้งพรรคการเมืองเพื่อจะลงสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย นโยบายพรรคชัดๆง่ายๆหวังซื้อใจคนคอหวยคือแก้ปัญหาฉลากแพง น็อตบอกว่าพรรคการเมืองของเขาชื่อพรรคเปลี่ยนยื่นจด แจ้งจัดตั้งพรรคตั้งแต่ 31 สิงหา 65 โลโก้พรรคก็มีแล้วขณะนี้รอแค่กกต.รับรองเท่านั้น หากกกต.รับรองพรรคเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดรับสมัครสมาชิกทันทีและในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับที่ 1 ของพรรค ที่ชื่อว่าพรรคเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนอนาคต เปลี่ยนเพื่อกล้าพอโลโก้ เป็นปอปาไขว้กันนะครับเป็นปอปาไขว้กันเป็นหัวลูกศรขึ้นตั้งใจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นในอนาคตผมไม่มีอุดมการณ์การเมืองซ้ายหรือขวาเจอปัญหาตรงไหนก็แก้ปัญหา อยากแก้ปัญหาลอตเตอรี่ให้ได้จริงๆ คนที่เห็นรูปแบบและสีของโลโก้พรรคเปลี่ยนก็ให้รู้สึกคุ้นตาเพราะคล้ายกับโลโก้พรรคก้าวไกลอย่างกับแฝดคนละฝารังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล เห็นแล้วก็แทบอดรนทนไม่ได้ยิ่งเมื่อทุกคนถามถึงก็เลยต้องออก นะครับ action บอกว่าโลโก้ พรรคของน็อตที่ออกมาแบบนั้นเข้าใจว่าเวลาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงพูดถึงอนาคต ในทางที่ดีก็อาจจะทำให้นึกถึงโลโก้ของพรรคก้าวไกลเพราะพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคที่นำเสนอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยจึงอาจทำให้เขาคิดถึงตรงนี้ มองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าการออกโลโก้คล้ายกันในเชิงการเมืองเรื่องบังเอิญนั้นเป็นเรื่องหายาก โรมบอกว่าในการสร้างพรรคการเมืองควรจะมี character ที่ชัดเจนมีโลโก้ที่เป็นของตัวเองไม่ใช่มองแล้วไปคิดถึงอีกพรรคหนึ่งซึ่งคิดว่า ไม่ใช่แนวทางที่น่าสนับสนุนพูดง่ายๆว่าไปเปลี่ยนเถอะ เอาให้ต่างจากพรรคก้าวไกลหน่อย ล่าสุดนอทกองสลากพลัสได้โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้ว่าเคยชื่นชมรังสิมันต์โรมในบทบาทนักเคลื่อนไหวการเมืองและในฐานะนักการเมืองฝ่ายค้านแต่วันนี้ขออนุญาตเข้าใจผิดรังสิมันต์โรมนิดนึงเพราะผมคิดว่าคุณรังสิมันต์โรมตั้งใจดูถูก ความคิดของผมและทีมงานประโยคที่ว่ามองว่าในเชิงการเมืองเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องหายากเท่ากับเป็นการมองว่าโลโก้พรรคที่ผมและทีมงานช่วยกันพัฒนาตั้งใจลอกโลโก้ของพรรคก้าวไกล น็อตบอกถึงที่มาโลโก้พรรคว่า ต้องการใช้ปอปา เป็นเมนหลัก มีการออกแบบมาหลายแบบมาก เมื่อออกแบบไปเรื่อยๆก็เห็นว่าปอปาสามารถมองได้ใกล้เคียงกับเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายถูก ก็เหมือนหัวลูกศรแต่เป็นหัวลูกศรพุ่งลง มีการปรับไปปรับมาหลายครั้งและบังเอิญไปเห็นโลโก้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยสุดท้ายก็มาจบที่โลโก้ที่เห็นในปัจจุบัน ผมไม่เคยคิดถึงพรรคก้าวไกลเลยถ้าจะยกเครดิตให้โลโก้ผมน่าจะยกให้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมากกว่าสำหรับเรื่องแนวทางทำพรรคของพรรคการเมือง ผมก็ไม่ได้คิดจะทำพรรคการเมืองแบบเดียวกับพรรคก้าวไกล ก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โลโก้พรรคมองเผินๆเนี่ยมันคล้ายๆกันมองเผินๆคล้ายๆกันก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับว่ามองเผินๆคล้ายกันก็เป็น action แต่ละสองที่นะครับที่ออกมานะตอนนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ